ขี่ชิงช้าได้จ้าไป ขี่ชิงช้าน้ำนี่ได้จ้า คอยน้องเพชรด้วยหนึ่งจ้า ขี่กับยาย ตะลิติดจริง ติดจริงติดติดตะลิติดจริง ติดจริงติดติดตะลิติดจริง ลัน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  ลันลันลัน แก้มหมานี่
เอ็น
แก้ม แก้มหมา แก้มหมาน้อยแก้มหมาน้อยนี่ ข้างนี้ก็แก้มหมาน้อย ข้างนี้ก็แก้มหมาใหญ่ โอ้ยสว่าปวดเอ็นคอเป็นยายเด้อบัน
ไม่ไม่
เอาไหมเอาไหมเอาอย่างไหมลูก เอาเพลงหยังขัน
ปิน
แห้งแง้งวะ
งาน
แห้งแง้ง เพลง
โอ้ย
โอ้ย
ไม่
โอ้บาย เอาเพลงไหน
ว้าย
ว้ายเพิ่นนี่เพิ่น
ว้าย
ว้าย
อาจัง
เออใจจองอ๋อเพิ่นให้ย้ายร้องเพลง
ไม่ไม่
ไม่เอาไม่ แสงจันทร์
ว้าย
ว้าย แสงจันทร์ว้าย
ว้าย
ว้ายก็เป็น
อาจัง
โอ้เขาลองแล้วเด้อน้องเพชรลองเด้
ตาตาตา
เออลองคอยก็ลอง เอาลองลองไหมลองไหม
จอนจอ
โอ้ตอนนี้ยังไงมาแล้วเนี่ยมาแล้วรูปหมูมาแล้ว
น
แสงจันทร์ใช้ส่อง
หมู
หมู
ไหม
แสงจันทร์สาเอ้ยบ่แม่นพ่อผิด แสงจันทร์ใช้ส่อง สะท้อนให้น้องทำอย่างลูกเจ็บ <laughs> ก็เจ็บหลัง เจ็บหลังอึ๊บ เจ็บหลัง
หลัง
อืมเจ็บหลัง
หลัง
เจ็บหลังบ่ เจ็บหลัง น้องเพชรเจ็บหลังบ่ลูก
เป่า
เป่าเป่าพ่วง พ่วงหายหายแล้วลูกกัดกัน
เป่า
กัดกัน กัดกัน
ไม่
อืม
มาแม่
อืม
เป็ดเป็ด
อืมเพชรไหนพลอยพลอยอยู่ไหนลูกพลอย
นอนในนี่
อืมไหนไหนนี่อืม
หาย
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 หายเป่าให้น้องด้วยลูกเป่าให้น้องพ่วงหาย
เป่า
อืม ยังเก็บดัก
หนัก
เก็บดัก เก็บดักอู้บ่ได้ปูสาดนะสะท้อนให้น้องไว้
ยัง
อย่างวะอย่างแสงจันทร์ใช้ส่องสะท้อนให้ทำให้ บ่าวเมืองน้องคาย มาลูกมามา อายจึงลืมน้องได้
มามา
นัดกันปีนี้ ที่ดินสองกิโลอะไรทั้งหัวเจ้า